ขายบ้านเชียงใหม่ บ้านชั้นเดียว เนื้อที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางวา ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ แอร์ ห้า ตัว โถงรับแขก สอง ห้องครัว มุมทานอาหาร ที่จอดรถ สอง คัน มีห้องพิเศษ ห้องซักรีด ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ โซฟา เก้าอี้รับแขก บิลอิน โต๊ะ ทานข้าว ตู้เสื้อผ้า เตียงนอน บิลอินห้องครัว เคาน์เตอร์ลอย ชั้นลอย ห้องครัว มีรั้วรอบขอบชิด รั้วคอนกรีต ด้านบนเป็นเหล็ก โปร่ง แน่นหนา พื้นที่หน้าบ้านตกแต่งเป็นสวนหย่อม มีน้ำตก มีไม้ดอกไม้ประดับนานาชนิด มีไม้ผลมะม่วงขนุน น้อยหน่า กล้วยมะนาว ปลูกพืชผักสวนครัว ตะไคร้ชะอม ใบกะเพรา มีไฟฟ้าประปา บ้านอยู่ในโครงการค่าส่วนกลาง หกร้อย บาทต่อเดือน อยู่ใกล้แยกสะเมิง ใกล้พืชสวนโลก ใกล้สนามบิน ใกล้แอร์พอร์ตพลาซ่า ใกล้กาดฝรั่ง สะดวกสบายในการเดินทางเข้าเมือง เสนอขายที่ราคา หกล้านห้าแสนบาท ค่าโอนคนละครึ่ง ส่วนค่าภาษี ผู้ขายจะเป็นคนรับผิดชอบเอง เนื้อที่บ้าน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ตารางวา ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ มีแอร์ ห้า ตัว มีโถงรับแขก มีครัว สอง ห้อง มุมทานอาหาร จอดรถได้ สอง คัน มีห้องพิเศษ เฟอร์นิเจอร์ให้ทุกอย่างที่เห็นในภาพ มีทั้งโซฟา เก้าอี้รับแขก บิลอิน ตู้เสื้อผ้า เตียงนอน โต๊ะอาหาร โต๊ะทานข้าว ตู้เสื้อผ้า ห้องนอนเล็ก สอง ห้อง แต่ห้องนอนใหญ่ขนาดใหญ่มาก หกคูณหก เมตร จำนวน สอง ห้อง และมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่เจ้าของบ้านได้จัดทำไว้ มาติดตามชมรายละเอียดในวิดีโอแบบยาวๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง ร้อยแปด Channel นะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดูบ้านสวยๆที่เชียงใหม่นะครับ อยู่ใกล้แยกสะเมิง เป็นหมู่บ้าน Royal View นะครับ เป็นบ้านสวยๆนะครับ อยู่ที่หางดงใกล้แยกสะเมิง ใกล้พืชสวนโลก ท่านผู้ชมดูดูหน้าบ้านใกล้กาดฝรั่งนะครับ ดูหน้าบ้าน ถนนกว้างๆอย่างนี้เลยนะครับ สวนกันสามคันก็ได้ท่านผู้ชมดูนะครับ รั้วรอบขอบชิดบ้านหลังนี้เลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวดูรายละเอียดเอานะครับ พาท่านผู้ชมมาอยู่เชียงใหม่ด้วยกันครับ เป็นเมืองใหญ่ ทั้งสี่เลนทั้งถนนยกระดับอะไรไม่รู้เต็มไปหมด จะมีโครงการถนนยกระดับอีก ประมาณสี่ สี่จุดนะครับ ใกล้ๆตรงนี้แยกสะเมิงก็เหมือนกันครับจะมีถนนยกระดับ ผมจำงบประมาณไม่ได้ก็เกือบพันล้านนี่แหละครับท่านผู้ชม แยกสันกลางนั่นก็งบประมาณ พันล้าน ปีหน้าก็เสร็จแล้วนะครับ กำลังทำกันอยู่ นี่คือความสะดวกสบายของเชียงใหม่นะครับที่ เป็นเมืองใหญ่ของภาคเหนือนะครับ ห่างจากสนามบินก็สิบนาทีนะครับ มีถนนสี่เลนรอบตัวเมืองเต็มไปหมดเลยนะครับเข้าตัวเมืองก็ประมาณสัก สิบห้านาทีเข้าไปแอร์พอร์ต ก็นิดเดียวท่านผู้ชมผมให้ท่านผู้ชมดู รอบๆนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะมากในเชียงใหม่นะครับเป็นเมืองใหญ่ ทำธุรกิจ จะรับราชการจะทำธุรกิจจะค้าขายได้หมดครับ คนอยู่มาก มีคนอยู่มากเงินก็อยู่ตรงนั้นมันก็ตามคนไปนั่นแหละครับ ทั้งแหล่งงานแหล่งเงินนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือหน้าบ้านเลยนะครับท่านผู้ชมผมยืนอยู่ที่หน้าบ้าน เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ยังไงก็ติดตามชมรายละเอียดที่ผมลง ในช่องให้นะครับท่านผู้ชม ดูรายละเอียด ถนนด้านหน้านะครับถนนกว้างๆโล่งๆอย่างนี้เลยท่านผู้ชม สภาพแวดล้อม เป็นบ้านในโครงการนะครับ สภาพแวดล้อมก็สะอาดสะอ้านมีคนดูแลครับค่าส่วนกลางก็เดือนละหกร้อยนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับตรงด้านข้างบ้านนะครับท่านผู้ชมดูรั้วสูงใหญ่ตั้งงานเลยครับ แล้วก็ เนี่ยครับกว้างๆแบบนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมผมมาที่มุมสามแยกบ้านหลังนี้อยู่ตรงมุมสามแยกด้านหน้านี้เลยครับท่านผู้ชมนี่แหละ นะครับ แล้วทางด้านข้าง ถนนก็กว้างเหมือนกันอย่างเงี้ยครับ ที่ลงรถ มีประตูด้านข้างเข้าบ้าน แล้วก็ ประตูหน้าบ้านนะครับที่เข้ามา
ตรงนี้เป็นประตูหน้าบ้านเมื่อเปิดเข้ามาก็จะเป็น
เป็นโรงรถ
โรงรถนะครับจอดรถได้สองคัน
เดี๋ยวจะดูสวนหย่อมตรงนี้นะครับ ที่หน้าบ้านเลยนะครับ มีหลังคา จอดรถได้สองคันครับ มีมุมก๊อกน้ำตรงนี้มีต้นไม้ให้ร่มรื่น นะครับ ทับทิมน่าจะเป็นทับทิม นี่มะนาวมะนาวมีตรงนี้อีก มุมนี้ กว้างขวางครับ กว้างขวางร่มรื่น เดี๋ยวย้อนกลับมาดู สวนหย่อมอีกทีหนึ่งนะครับ สวนหย่อมที่เราเดินมานั่นแหละครับ ที่ผมพาเดินมา เอาเลยมาดูสวนหย่อม ที่นั่งตรงนี้ ตอนนี้ก็ต่อเติมเข้ามาเป็นที่นั่งพัก นะครับ ไม้ดอกไม้ประดับ เต็มที่เลยครับ ถ้าเปิดประตูบ้านเข้าไปก็จะเป็น เป็นห้องรับแขกข้างหน้าเนี่ยนะครับ เป็นประตูบ้านเข้าไปเป็นห้องรับแขก แล้วก็เป็น สวนหย่อมครับ มีมุมนั่งพัก เก้าอี้ตรงนี้นะครับ อันนี้ต่อเติมมาข้างหน้านะครับท่านผู้ชม ต่อเติมมาแบบนี้ ห้องรับแขกเห็นแล้วนะครับผมจะพาเดินไป ด้านหลัง ทะลุหน้าบ้านเนี่ยนะครับก็จะไป พืชผักสวนครัว อันนี้ก็มุม น่าจะเป็นมุมน้ำตกทำน้ำตกตรงนี้นะครับ ทะลุออกมาก็จะเป็น ที่ปลูกพืชผักสวนครัว ท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ พืชผักสวนครัว ที่นั่งเล่นย้อนไปย้อนมานะครับภาพวิดีโอผมอาจจะ อยากให้ท่านผู้ชมเห็นภาพ บริเวณรอบๆให้มันชัดเจน
จากโรงรถแล้วก็จากสวนหย่อมนะครับ
มีเฟอร์นิเจอร์
เมื่อเปิดประตูเข้ามาก็จะเป็น
มีพัดลม
ห้องรับแขกครับ มีโซฟาสวยๆอยู่สองชุด แล้วก็มี built-in ครับ
เจ้าของให้กับหมดเลยท่านผู้ชมเก้าอี้รับแขก เฟอร์นิเจอร์เท่าที่เห็นใน ในภาพวิดีโอนี่ก็คือให้กับหมดเลยนะครับ มีโต๊ะ
มีโต๊ะอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีพัดลมใบใหญ่ๆนะครับ อยู่ตรงเพดาน
นะครับมีชุดรับแขก ชุดรับแขกนี่ให้เลยเนาะ ตัวตัวนี้
ตรงห้องรับแขกนี่ก็มี built-in นะครับมีตู้โชว์
เป็นตู้โชว์
เดินตรงไปจะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับ
แล้วก็ไป
แล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นห้องนอนเล็ก
ห้องนอน
ฝั่งขวาจะเป็นห้องครัว
ห้องนอนหนึ่งเนาะตรงนี้
ฝั่งซ้ายมือเป็นห้องนอนเล็ก
ห้องนอนหนึ่ง ห้องนอนหนึ่งก็จะมี built-in มีแอร์นะครับ มีแอร์ มีเตียง เป็นบ้านที่อยู่จริงท่านผู้ชมมันก็เลยเข้าของเยอะหน่อย นะครับ นี่ผมจะพยายามให้ดูภาพ มีโต๊ะเฟอร์นิเจอร์ให้เกือบหมดเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ห้องนอนที่หนึ่งนะครับติดกับห้องรับแขก
มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ แบบ built-in
มี built-in นะครับ
ประตูข้างหน้าเป็นห้องนอนใหญ่มากนะครับ
ตรงนี้ก็
มีข้าวของมากก็เลยไม่ได้ถ่ายทำก็เลยเลี้ยวขวามาเป็นห้องครัว
มีบิลอิน
มี built-in มี เคาน์เตอร์ครัวมีชั้นลอยเก็บถ้วยจานสิ่งของ
ครัว
ประมาณว่าจุดนี้เป็นครัวแบบฝรั่งแล้วก็มีพัดลมใหญ่
มีพัดลมใหญ่ พื้นที่ครัวนะครับตรงนี้
พื้นที่ครัวก็มีเคาน์เตอร์
ครัว built-in
แล้วก็มีเคาน์เตอร์ชั้นลอย
แล้วก็มีบาร์ เคาน์เตอร์บาร์ ให้หมดเลยนะครับ built-in ตรงนี้ที่ครัว
ตรงประตูข้างหน้าทะลุออกไปเปิดออกไปด้านนอกก็เป็นห้องครัวอีกแบบหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีครัวด้านนอก พื้นที่ครัวด้านนอกด้วยนะครับ
เป็นแบบห้องครัวไทย เดี๋ยวดูแล้วกันท่านผู้ชม
ครับผม
มีการทำ
ถ้ามองไปมุมที่เราเข้ามาก็จะเป็นด้านนี้
ซิงค์ทำเคาน์เตอร์ เอาไว้ ประโยชน์ในการใช้สอย เมื่อมองกลับมา ย้อนหลังเข้ามานะครับ
พื้นที่ครัว
ครัว ไทยรอบๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อีกมุมหนึ่ง นี่แหละครับเป็นครัวด้านนอกครับ
ต่อจากครัวมาด้านนอกก็จะมีครัวต่อยอดมาอีกนะครับ
ก็ถือว่าเป็นห้องครัวสองห้อง แบบนี้เลยครับ เป็นอีกชุดหนึ่ง
เท่ากับมีพื้นที่ครัวอยู่สอง
เพื่อความสะดวกในการใช้ชีวิต
สองส่วนมาด้านนอกแล้วครับตอนนี้ มีเคาน์เตอร์ มี จากมุมครัวนะครับ ต่อมาข้างนอกก็จะเป็น พื้นที่ซักล้างนะครับท่านผู้ชม หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใหญ่มากท่านผู้ชมดู ไกลไปนู่นเป็นพื้นที่ซักผ้า ตรงนี้นะครับ รั้วรอบขอบชิดเลย บ้านรั้วรอบขอบชิด
รายละเอียดบริเวณด้านหลังค่อยดูภาพ
แล้วก็มาพื้นที่ตรงนี้นะครับ
วิดีโอท้ายๆนะครับ
มาดูพื้นที่ครัวอีกครั้งนะครับ ตรงนี้ครับ มีครัวส่วนนอก แล้วครัวที่ต่อ ข้างนอกแล้วก็ครัวในตัวบ้านนะครับ ครับ พื้นที่ครัวท่านผู้ชมนะครับมีห้องครัว มีเคาน์เตอร์ มีโต๊ะทานอาหาร เก้าอี้สี่ตัว แล้วก็มีเคาน์เตอร์ด้านนี้นะครับ แล้วก็ทะลุออกไปทางนู้นก็เป็นห้องรับแขก มันทะลุกันนะครับ ทะลุกัน
ตรงนี้ก็ถ่ายให้ดูครัวส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สองอีกครั้งนะครับ
สมบูรณ์ทีเดียวท่านผู้ชม
มาตรงห้องรับแขกนะครับกำลังเดินผ่านห้องรับแขกที่เราดู ตอนต้นเนี่ยนะครับ เจอโซฟา เจอโต๊ะ เจอ built-in เนี่ยนะครับ ตรงไปก็จะเป็นห้องอีกสามห้อง แล้วก็เป็น ห้องนอนใหญ่ด้วยนะครับ ด้านขวามือจะเป็นห้องนอนเล็ก ห้องที่สองนะครับ เป็นบ้านที่เจ้าของยังอาศัยอยู่นะครับ
ห้องนี้ได้ใช่ไหมครับ
ก็เลยเข้าของเยอะหน่อย
ครับอีกห้องหนึ่งนะครับท่านผู้ชม พอดีเป็นห้องที่ คนยังอยู่ครับเจ้าของบ้านยังอยู่ ครับมีเตียงเตียงหนึ่ง มีแอร์นะครับตอนนี้มีแอร์ เตียงสอง นะครับแล้วก็มี โต๊ะมีตู้ built-in ห้องที่สอง
ห้องที่สองนี่ก็มี
ครับ
built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ทีเดียวท่านผู้ชม
ก็อยู่ในพื้นที่ เดียวกันเลยครับ
ออกจาก
พื้นที่เดียวกัน
ห้องสองนะครับก็จะเป็น ห้องน้ำตรงไปนี่เป็นห้องน้ำกลางนะครับ แล้วก็มี มุมตรงนี้นี่ก็มีตู้ท่านผู้ชมดูนะครับทางขวาเนี่ยครับ
ตรงนี้ก็มี built-in ตู้ ด้านนอกนี่นะครับ
เป็นตู้เก็บของตู้
ตรงห้องรับแขก
อะไรขนาดใหญ่ทีเดียว
built-in เข้ามา
ตรงประตูนี่ก็จะเป็นห้องนอน master ของเจ้าของนะครับ
มาดู ห้องน้ำ
ใหญ่มากเป็นหก
นะครับ
คูณหกเมตรมั้งครับเดี๋ยวค่อยดูครับไปดูห้องน้ำก่อนครับ
ห้องน้ำใน ตรงนี้ดูตัวอย่างห้องน้ำแล้วกันนะครับ มันก็มีห้องน้ำทุกห้องนะครับใน ในนี้นะครับ อ่างล้างมือล้างหน้านะครับ แล้วก็ ตรง โถส้วมนะครับ ที่กั้น น้ำอุ่นนะครับ มีพร้อม
จะเข้าห้อง master
มีอีก ห้องหนึ่งนะครับ
หนึ่งนะครับเป็นห้องที่สามเป็นห้องนอนใหญ่มากท่านผู้ชมดู
อีกห้องหนึ่ง
มีตู้มีเตียงดูรายละเอียดแล้วกันครับ
อืม มีตู้ตรงนี้นะครับ
ห้องใหญ่มากขนาดหกคูณหก มีห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยใหญ่มากห้องนี้
ตู้เล็ก ตรงนี้ มีตู้แอร์เย็นฉ่ำเลยเข้ามา ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง นี่มีเตียง เฟอร์นิเจอร์ก็ให้หมดเลยแหละครับตรงนี้
มีเตียงมีเก้าอี้นวมนั่งได้สองคนนะครับแล้วก็มีแอร์
แอร์หนึ่งตัว
ห้องนี้ใหญ่มากนะครับแล้วก็มีม่านหน้าต่าง
ถ้ามอง มีม่าน หน้าต่างสองช่องนะครับแล้วก็มาที่
หมุนกลับมาก็ยังมีตู้ชั้นวางของนะครับ
ตู้ ชั้นวาง
แล้วก็มี ประตูที่จะเข้าไปเนี่ยตู้เสื้อผ้านะครับ
จากห้องนอนอันนี้ห้องนอนใหญ่สุดแล้วเนาะตรงนี้
เข้าไป เป็นตู้เสื้อผ้าห้องแต่งตัวแล้วก็เป็นห้องน้ำครับ
ห้องนอน master นะครับตรงนี้ ก็
ห้องนี้ใหญ่จริงๆนะครับประมาณหกคูณหกเมตร
อ๋อครับครับ มีห้องใหญ่สองห้องนะครับ มี built-in เสื้อผ้านะครับ
มีห้องใหญ่อยู่สองห้องนะครับอีกห้องหนึ่งก็ติดกับห้องหนึ่งที่
คนอยู่จริงท่านผู้ชมเจ้าของยังอยู่
ไม่ได้ถ่ายทำนะครับเพราะว่าเข้าไปดูแล้วของเยอะ
นะครับทะลุออกมาตรงนี้
มากๆก็เลยเกรงใจเจ้าของ
นะครับโอ้มี
เนี่ยครับเป็น
ห้องเสื้อผ้า
ห้องตรงนี้เจ้าของแต่งตัวนะครับเป็น
เก็บเสื้อผ้า
ที่แต่งตัวแล้วก็
แล้วก็เป็นห้องน้ำใหญ่ในตัว
หมุนมานี่ที่อาบน้ำครับท่านผู้ชมอยู่ติดห้องใหญ่เลยครับ
ห้องน้ำ ที่อาบน้ำ ทะลุมาตรงนี้เลย สิ่งของเข้าของเครื่องใช้และกระจกคุณผู้ชมนี่กระจกบานใหญ่ ที่แต่งตัวนะครับ ตรงนี้ ตรงห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่มีอยู่สองห้อง
ห้องนอนใหญ่ขนาดนี้ติดกับห้องหนึ่งนะครับ เข้าของเยอะก็เลยไม่ได้ถ่ายทำ
นี่ทะลุออกมาก็เป็นอย่างนี้นะครับ
ประมาณนี้แหละครับติดกับห้องหนึ่งเมื่อตอนต้นคลิป
ให้เฟอร์นิเจอร์เยอะมากพร้อมอยู่ครับ
ติดกับห้องน้ำกลางหรือว่าตรงห้องรับแขกนี่แหละครับ
เป็นห้องเล็กอีกห้องหนึ่ง
มีห้องเล็กอีกห้องหนึ่งท่านผู้ชมห้องนี้แหละ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ นี่เดินเข้าไปก็จะเป็นห้องน้ำเป็นห้องเล็กมี built-in มีชั้นวางทีวี
โอ้แอร์พัดลมฉ่ำแล้วก็มีห้องน้ำด้วย ห้องน้ำเล็กในตัวเป็นห้องเล็กที่มีห้องน้ำในตัว
สรุปแล้วมีห้องทั้งหมด ห้าห้องนะครับ ห้องนอน
เป็นห้องเล็กอีกห้องหนึ่งนะครับตรงห้องรับแขกนี่แหละ
สี่แล้วก็ห้องซักรีดอีกหนึ่ง
นะครับ นี่ชั้นวางหนังสือ เตียงหน้าต่าง มีแอร์นะครับ มีชั้นวางทีวีมีตู้หนังสือ
อันนี้เป็นห้องนอนเล็ก ที่สามแล้วนะครับท่านผู้ชม
แล้วด้านโน้นก็เป็นห้องน้ำ ไปตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ นะครับ มาดูบริเวณหน้าบ้านนะครับ ตอนนี้จอดตรงนี้จอดรถได้สองคัน แล้วก็ร่มครับท่านผู้ชม ข้างหน้า
ผมย้อนมาถ่ายทำบริเวณหน้าบ้านนะครับ เปิดประตูรั้วบ้านเข้ามา ก็จะเป็นหน้าบ้านเป็นโรงรถจอดรถได้สองคันนะครับ ทีนี้ก็ จะพาท่านผู้ชมเดินดูหลังบ้านครับ เดินดูรอบๆบ้านเลย อันนี้ก็เป็นสวนหย่อมหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมก็จะหมุนกล้องพาเดินไปหลังบ้าน สำรวจดูซิว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ก็ต่อเติมตรงนี้นะครับท่านผู้ชม
เมื่อก่อนเป็นยิม
อ๋อ เป็นยิมใช่ไหมครับ
ตอนนี้เป็นเก็บของค่ะ
อ๋อเมื่อก่อนเป็นยิมแล้วก็เก็บของ
เมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้ทำเป็นยิมนะครับแต่ตอนนี้
มีคนเอาของมาฝากเยอะแยะท่านผู้ชมนี่พื้นที่ใช้สอยสะดวกมาก
มีเพื่อนบ้าน เอาของมาฝากด้วยนะครับ
หรือปรับ ทำอะไรได้ตั้งเยอะเลย นะครับ ของเก็บเยอะเลยด้านด้าน มาด้านข้างบ้านนะครับ
เป็นห้องห้องซักรีด
อ่าตอนนี้เป็น ห้องซักรีด นะครับท่านผู้ชมดูเป็นห้องซักรีด
ติดกันทางนู้นเป็นห้องห้องแม่บ้าน
ครับ ห้องห้อง
ห้องน้ำ
ห้องแม่บ้านห้องน้ำนะครับด้านหลังนะครับผมพามาที่พื้นที่ด้านหลัง ก็จะมีแทงน้ำอ๋อมีห้องน้ำข้างนอกอีกนะครับ นี่เยอะเลยห้องน้ำแขกไปใครมาก็ใช้ด้านนี้ก็ได้ ติดรั้วแล้วก็แทงน้ำนะครับ รั้วรอบขอบชิดเลย รอบขอบชิดมาหลังบ้านมีต้นขนุนหนึ่งต้น นะครับ มีรอบบ้านแล้วนะครับผมจะพาไปหลัง ห้องซักรีด ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เป็นอ่าง อ่างล้างมือทำกับข้าวซักผ้ามาทำตรงนี้ก็ได้นะครับล้างถ้วยล้างจาน ข้างนอกรั้วรอบขอบชิดนะครับตากเสื้อผ้า ข้าวของเครื่องใช้สะดวก เยอะเลยท่านผู้ชมอ้าวแมงโก้นำทีมแล้วแมงโก้นำ นี่เครื่องกรองน้ำ ซักผ้าตรงนี้นะครับ ซักผ้าหลังบ้านนะครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆพื้นที่กว้างขวางมีต้นกล้วย มีห้องครัวที่ต่อออกมาข้างนอกได้อีกนะครับ สรุปว่าห้องครัวมีอยู่สองส่วน แล้วก็เป็นพื้นที่ มีก๊อกน้ำประปาเป็นพื้นที่ที่ใช้สอย ปลูกต้นไม้นะครับมีต้นกล้วยหลายต้นทีเดียว ต้นมะม่วง พื้นที่เยอะเลยครับท่านผู้ชม แล้วตรงนี้ก็มีประตูเล็กอีก ประตูเล็กประตูน้อย ท่านผู้ชมที่อยากจะ ชอบปลูกพืชผักสวนครัวนี่พื้นที่สบายท่านผู้ชมดู นะครับหลังตรงเนี้ย มันกี่เมตรหกเจ็ดเมตรได้ ก็หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดตารางวานะผู้ชมครับ พืชผักสวนครัวเจ้าของบ้านก็ปลูกให้ส่วนหนึ่งละ เก้าอี้มานั่งหินอ่อนนะครับเปิดออกมาจากประตูบ้านได้ ท่านผู้ชมดูรั้วสิครับรั้วทำได้อย่างมาตรฐานเลย นี่ประตูเล็ก แล้วไปสู่ถนนถนนด้านนอกก็ รถสวนกันได้สี่คันนะครับ รถสวนกันได้สองคันไปมา เนี่ยต้น ชะอมตะไคร้ ปลูกเยอะเลยท่านผู้ชม พริกมีพริกด้วย มะนาว ต้นอะไรบ้างนี่ ฝรั่งครับอันนี้ฝรั่ง น้อยนานี่ มะม่วง มะนาวกาแฟต้นกาแฟก็มีด้วย นะครับแล้วก็ ย้อนมาดูหลังบ้านนะครับ อันนี้ด้านข้างบ้านไม่ใช่หลังด้านข้าง นะครับที่พาเดินให้ผู้ชมได้ดูเยอะๆ ต้นมะละกอ อันนี้เป็นด้านข้าง ข้างซ้าย ข้างซ้ายบ้าน จัดเก็บร่มรื่นนะครับ เอาเก้าอี้มาตั้งใต้ต้นนี้ก็ได้ ดูรอบๆขอบชิดนะครับมาตรฐานเลย นี่ปลูกใส่กระถางเป็น แถวเป็นแนว ดูมุมนี้ก็สวยมากนะครับ มีมียีราฟรูปปั้นยีราฟ ต้น อะไรนะ ต้นหมาก ท่านผู้ชมดูพื้นที่อันนี้หน้าบ้านแล้วครับหน้าบ้าน ถ้าตรงนั้นก็เป็นโรงรถที่จอดรถสองคัน ตรงนี้ก็เป็นมุมด้านข้างด้านหน้าของบ้าน นี่มี มานั่งโยก มองกลับไปด้านหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับ ร่มรื่นพื้นที่เยอะนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดตารางวา เยอะทีเดียวครับ ด้านนี้ก็เป็นมุมพืชผักสวนครัว นะครับ ด้านนี้ก็เป็นสวนหย่อม เป็นสวนหย่อมนะครับโอ้ทำใหญ่นะครับนั่น เหมือนจะเป็นน้ำตก ผมพาลัดเลาะไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นหน้าบ้านนะครับท่านผู้ชม เป็นหน้าบ้าน ไม้ดอกไม้ประดับเยอะแล้วครับแล้วก็ตัดหญ้าดูแลได้ดีเจ้าของบ้านดูแลดี นี่คือข้อดีของบ้านที่มีคนอยู่นะครับ มันก็จะมีคน บริหารจัดการ แล้วก็ย้อนมาที่โรงรถที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นแหละครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.